สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BMW ครับ R18 รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะฮะ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรแท้ครับ มาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาครับ <coughs> อืม ปินเออ มาครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมานะครับมาครับ เดี๋ยวสักครู่เดียวอ่ะมาครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบสอง กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเรือนไมล์ครับ สวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วน ฟังก์ชันการใช้งาน สามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ ปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย มาครับ <coughs> หัวโช้คสวยครับ แผงข้อบนเดิมสวย ตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับ คันนี้แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะฮะ ประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวสอนต่างๆ ไม่มีละลางครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกนะฮะยังคงเป็นของเดิมครับ ไม่คดไม่งอครับ กระปุกน้ำมันเบรกสวยใสครับ ไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งฮะตัวสอนต่างๆ ดูนะครับ ไม่มีละลางแน่นอน ชุดสีถังเดิมสวยครับนะฮะสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ฝาถังสวยไม่มีคราบสนิมครับคันนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะฮะตัวถังต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยขีดข่วนบุบและลักยิ้มเลยนะครับเบาะนั่งนะคนเป็นหนังเดิมนะฮะมาพร้อมกับโลโก้ BMW ครับไม่มีขาดไม่มีรูครับแฟริ่งด้านท้ายสวยครับนี่ครับบางคนหลังสวยครับต้องบอกว่าให้ไม่มีรอยขีดข่วนเลยคันนี้มาพร้อมกับกระเป๋าหนังด้านข้างนะครับแล้วก็มาพร้อมกับขาแหลกขายุอ่ะแหลกขายึดแบบตรงรุ่นเลยสำหรับคันนี้ ด้านหน้าครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับขายึดสเลดนะครับต้องบอกว่าแข็งแรงมากๆนะฮะ ยังมี <coughs> นะครับตัวแขนยื่นมาด้านข้างสามารถติดอุปกรณ์เสริมได้อีกนะครับครอบโช้คด้านหน้าเป็นสีเดิมครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างนะฮะบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางด้านหน้าครับยังคงเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับสภาพอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับซี่ลวดสวยครับมีเพียงคราบดำนะฮะไม่มีคราบสนิมเลยนะฮะ จานเบรกด้านหน้าครับต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับเพราะนี่คือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรแท้กระบอกโช้คสวยไม่มีรอยหินนะครับรอยล้มมาสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยครับจาก BMW นะฮะ มาครับตัวหน้าเครื่องนะครับต้องบอกว่าแห้งใสครับเงาสวยครับไม่มีคราบสนิมเลยตัวคอท่อด้านขวา ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับฝาวาล์วสวยครับ ไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับคีบเครื่องสวยครับสีไม่มีผุพองตัวเครื่องขาวใสแห้งใสเหมือนใหม่ พักเท้าฝั่งขวาครับยางเต็มนะฮะขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Vance and Hines ครับเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ นี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งครับอัตราเร่ง นี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะฮะ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับชุดเพลาขับเคลื่อนด้านหลังก็สภาพสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะฮะตัวล้อด้านหลังครับมาดูฮะนี่ครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันซีรั่วสวยครับแทบไม่มีคราบสนิมเลย ท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงนะครับไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย จานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ นี่ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยตัวท่อสวยครับต้องบอกว่าตัวท่อเนี่ยเบิกใหม่นะฮะจากศูนย์เลยครับจากแวนไฮ นะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานนะฮะพักเท้าฝั่งซ้าย ยางเต็มครับไม่นะครับต้องบอกว่าไม่สึกเลยคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะครับฝาวาล์วฝั่งซ้ายครับสวยครับไม่มีบุบนะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับคีบเครื่องสวย สีไม่มีผุพองครับตัวเครื่องต้องบอกว่าแห้งใสครับเหมือนใหม่คอท่อด้านซ้ายครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ แห้งๆใสๆเหมือนใหม่เฟรมสวยครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบ กระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยฮะสัมผัสกันด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วย เอาละครับคันนี้เราเปิดราคาไว้นะฮะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง สามพันเก้าร้อยห้า บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกนะฮะถ้าคุณมองหา BMW R18 คันนี้บอกเลยตอบโจทย์แน่นอนเรารับแลกเทิร์นรถเล็กทุกรุ่นรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรถยนต์ทุกรุ่นครับถ้าคุณหาอยู่รีบมานะฮะ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ